น้องไนท์
ขา
น้องไนท์โสดไหม
โสดค่ะ
โอ้น้องไนท์โสดด้วย
เปิดรับสมัครแฟนค่ะ เปิดรับสมัครแฟน ไม่ต้องจีบค่ะ หนูรีบ
ไม่ต้องจีบด้วยหนูรีบรีบไปไหน
เดี๋ยวไม่ทันลอยกระทง
โอ้โห น้องไนท์โสดเปิดรับสมัครแฟนไม่ต้องจีบจะรีบไปลอยกระทง
หยอกเล่นค่ะ
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
หนูหมายถึงรถ
นะ อ๋อรถคันนี้ยังโสดอยู่โอ้ย
ใช่ รถคันนี้ยังโสดอยู่
นะใครจะรับไปลอยกระทงก็ได้เลยใช่ไหม
แม็ก
แม็กอะไรลูก
ใหม่ แม็กเวล
อ่าล้อแม็กเวลตัวนี้เป็น All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z
ตัวนี้เป็นเบาะหนังทั้งคัน
อ่าเป็นตัว Z นะเป็นตัวท็อป
นี่อ่ะ
แล้วถ้าใครโสดแล้วมาซื้อคันนี้รับน้องไนท์ไปลอยกระทงด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
นี่
หนูจะกระโดดขึ้นรถไปด้วยเลย
นี่ ให้มันจริงให้มันจริง นะยางยีราฟตัวนี้ รถสวยมากครับ ไมล์วิ่งเพียงแค่หนึ่งหมื่นกิโลเมตรนะโคตรคุ้มเลย นะเอา
ตัวนี้ใส่แม็กไลเนอร์เรียบร้อย รถเดิมๆแค่ใส่ล้อ
รีบเลยรีบเลยไม่ต้องจีบทักมาเลย นะไม่ต้องจีบเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันลอยกระทง
ใช่ค่ะ
เออรีบมาเลยน้องไนท์รีบ
หนูรีบ
นะเปิดรับสมัครด่วน
คนก็ยังไม่มี
เออคนก็ยังไม่มีด้วย <laughs> ไม้อะไรดูได้ไหมลูก ไม้อะไร
ในเลขใหม่ เลขใหม่แค่หมื่นหนึ่งหมื่นค่ะ
เออไม้วิ่งแค่หมื่นโลไม้น้อยมาก
ใช่ ไม่น้อยมาก ตัวนี้เบาะหนังเท่ๆ
โอเค
ยังไม่ได้เปิด
สวยกริบ นะเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้มันจะมีตัว เอส ดี เอ นะ ตัว S ธรรมดาแล้วก็ตัว Z ตัวนี้คือตัว Z ตัวท็อปสุดของตัวเตี้ยเลย เอาเปิดเป็นปะ
ตัว Z
เปิดเป็นปะอีละ อย่าไปงัดดิเขา <laughs> นิ้วงอมือดันแค่นี้
อ่ะเดี๋ยวหนูดันแล้วพี่ดึง หนึ่งสองสาม
เออ ปล่อยไป
<laughs> ท่าน นิ้วหนูหักทำไง
ฮะ
นี่เครื่องใหม่ๆเพจเดิม
อ่ะ
รองแก้มเดิมหัวน็อตเดิมฝากระโปรงเดิม เดิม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 
เนี่ยดึงออกมาลูกมันมีควันไหม
ถ้ามันมีควันเหรอคะ
อ่ะควันเล็กๆไม่เป็นไรแต่ถ้าประเภทแบบว่า
ถ้า ควันใหญ่ๆอ่ะ
ควันใหญ่ๆแล้วน้ำน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมา อันนั้นเขาเรียกว่าเครื่องไม่ค่อยดีแล้วลูก เออเอาเต้นงองแงงงองแงงเต้นไป
<laughs>
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เอานี่ อ่ะ
สรุปโสดนะคนก็โสดรถก็โสด
ใช่ค่ะ
นะไม่ต้องจีบเพราะว่าน้องไนท์รีบจะไปลอยกระทงด้วย
รีบไปลอยกระทง
ไม่มีคู่ใช่ไหม
ไม่มีคู่ทั้งคนทั้งรถ
นี่ <laughs> เอาตัวนี้ฟรีดาวผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นตลอดสัญญานะต่างจังหวัดออกได้ไหม
ศูนย์บาท ออกได้ค่ะ
เหนือ
เหนือ
อีสาน กลาง
กลาง
ใต้
ใต้
อ่า เอฟ ซี แหล่งใต้มาคุยได้ไหม
คุยไม่ได้ค่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> คือคุยภาษากลางก็ได้ เออคุยภาษากลาง นะ ก็ฟรีดาวผ่อนหนึ่งหมื่น
ใช่ค่ะ
นะทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านได้เบิด
หมดยังคะ
ยังบ่เบิดสิการไร <laughs>
<laughs>
เอานะสนใจก็โทรหาไอเสมหรือติดต่อเซลล์น้องไนท์
ค่ะ รีบติดต่อมาก่อนที่มันจะหายไป
<laughs> เอาล่าล่าล่า
<laughs> น้องไนท์รถสวยคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ โย